เฮ้ยมึงคาบเมื่อกี้เรียนอะไรแล้วนะ
เรียนเรื่องอาณาจักรลังกาสุกะ
เฮ้อเราเรียนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะสอนเราหน่อยได้ไหม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองไปถามบัวดู อะไรอะ บัวเราไม่เข้าใจเรื่องอาณาจักรลังกาสุกะอธิบายให้เราฟังหน่อย
อ๋อ นี่เรากำลังอ่านอยู่พอดีเลย เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง
ที่ตั้งของอาณาจักรลังกาสุกะ ตั้งอยู่ทางใต้ของอาณาจักรตามพอลิง อาณาจักรลังกาสุกะเป็นอาณาจักรโบราณมีศูนย์กลางตั้งอยู่บริเวณ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ลังกาสุกะมีที่ตั้งเป็นกึ่งกลางเส้นทางค้าขายโลกตะวันตกและโลกตะวันออก เป็นศูนย์กลางการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า และศูนย์ค้าเครื่องเทศ มีสินค้าที่สำคัญของภูมิภาคนี้ที่ดังที่สุดได้แก่ ไม้หอมและกำยาน ซึ่งอินเดียอาหรับยันยุโรปต่างต้องการอย่างมาก อีกทั้งลังกาสุกะเป็นท่าเรือส่งออกที่ใหญ่มาก
ร่องรอยทางโบราณคดี เชื่อกันว่าคนในหมู่บ้านกาแลจิน อำเภอเมืองปัตตานี ปัจจุบันคือผู้สืบเชื้อสายชาวเมืองลังกาสุกะ เมืองโบราณที่กรมศิลปากรกำลังขุดแต่งอยู่ที่อำเภอยะรังในขณะนี้คือ ศูนย์กลางการปกครองอาณาจักรลังกาสุกะ ในเมื่อบันทึกชาวอินเดียและอาหรับที่เรียกเมืองนี้ว่าลังกาสุกะ กับบันทึกของชาวจีนที่เรียกหลาง หย่า ซุย ล้วนระบุทิศทางและที่ตั้งตรงกันหมด ร่องรอยทางโบราณคดีชี้ให้เห็นว่ามีลักษณะเป็นเมืองเรียงกันถึงสามเมืองด้วยกัน ได้แก่ เมืองที่กำลังขุดอยู่ที่บ้านวัด บ้านจาเละ และบ้านปลาแว อำเภอยะรังอยู่ริมทะเล มีลักษณะค่ายคู่ประตูหอรบตามมุมเมือง คาดว่าน่าจะเป็นประชาคมสามแห่งที่อยู่ร่วมกัน โดยรวมแล้วพื้นที่ดังกล่าวนี้ พบร่องรอยทางโบราณคดีถึงกว่า สี่สิบ แห่ง ลงมือขุดไปเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น ชิ้นใหญ่ ๆ ที่กำลังขุดอยู่เป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์และพุทธศาสนา ทั้งพบคำจารึกภาษาปัลลวะอินเดียโบราณ และภาษาสันสกฤตด้วย บ่งบอกอย่างเด่นชัด แรกเริ่มนั้นชาวลังกาสุกะนับถือศาสนาพราหมณ์ เปลี่ยนมาถือพุทธ และเปลี่ยนมาเป็นอิสลามตามลำดับ เนี่ย เข้าใจกันหรือยัง
อืม เราเข้าใจแล้ว สามเข้าใจยัง
เราก็เข้าใจแล้วแหละ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
โอเค เข้าใจ